แล้วก็อาตมาเนี่ยคุณไพศาล ได้บอกย่อๆชาติมา5 ชาติเท่านั้น ชาติที่หนึ่ง เป็นพระเกือบจะสำเร็จธรรม แต่ว่า กรรมก็ได้มาตัดรอนชีวิตอาตมาให้จบไปก่อนคือตายไปไม่ได้ทันรู้ธรรม ชาติต่อมาที่สอง กลับมาเกิดในเมืองลำพูนนี่แหละมาเป็นเจ้าหลวงเมืองลำพูนชื่อว่า เจ้ามหาบุญญาวงศ์ นามสกุลบุญญาวงศ์ก็อยู่ใต้วัดสัมปยางนี่แหละก็ญาติญาติกันนี่ เจ้าหลวงบุญญาวงศ์สมัยนั้นก็คืออาตมา อยู่ในสมัยราชวงศ์พระเจ้าอาทิตยราช เมื่อประมาณ600 ปี แล้วก็ได้สร้าง พระธาตุเจ้าหริภุญชัยในสมัยพระเจ้าอาทิตยราชนี่แหละ แม่อาตมาตอนที่อาตมาเกิด แม่ไปขอเอามาจากพระธาตุหริภุญชัย แม่เล่าให้ฟัง ว่าขออาตมามาจากพระธาตุเพราะนั้น อาตมานี่จะ มีความผูกพันกับพระธาตุเจ้าหริภุญชัยเพราะว่าบุญกุศลที่ได้สั่งสมมาร่วมกันนั่นแหละ เป็นสิ่งที่อาตมาเคารพเทิดทูนที่สุด ในบรรดา ที่อาตมาเคารพในเมืองลำพูน แล้วก็ด้านบาป <coughs> ก็สมัยเป็นเจ้าเมืองมันก็ธรรมดาเนาะโมโหโกธาคนมาก็ สั่งปาดคอคนเขาเรียกว่าเจ้าอ้าว เอาไปอ้าวเสียถ้าคำว่าอ้าวเกิดแล้วก็คือฆ่านั่นแหละ ก็ไปบีบคอคนตายมั่งเกิดมาชาตินี้เลยเป็นโรคที่คอนี่แหละ แคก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 เนี่ยพูดไปก็แคกแคกแคกเนี่ย <coughs> เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็วิบากกรรมอาตมาเอง ที่ได้ไปฆ่าคนปาดคอคนเขาเรียกเจ้าอ้าวสมัยนั้น ชาติต่อมามาเกิดเป็นพระ เป็นเณร ได้อายุได้13 ปี ก็มาตายมันยังเป็นเณรละ ซึ่ง ต่อมาก็มาเป็นพระ อายุไม่เกิน40 ปี จะได้ทำชั้นสูง เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เป็น1 ใน 8ในข่ายพระธรรมภาคเหนือ8 องค์นี่1ครูบาเจ้าศรีวิชัย2ครูบาอินทวงศ์วัด อินทขีนป่าซาง3หลวงปู่ครูบาพุทธบาทตากผ้า4หลวงปู่ครูบาน้ำบ่อหลวง5หลวงพ่อเกษมเขมโก6หลวงปู่ ครูบาชัยวงศา แล้วก็ 7อีกองค์นี้หลวงปู่ครูบาฝรั่ง วัด ทุ่งปุย อำเภอสันปะตอง แล้วก็8อาตมา อย่าเชื่อนะนี่คุณไพศาลนิมิตนะโยมไม่ต้องเชื่ออาตมา แล้วก็ อายุ40กว่าจะมีมารมาผจญ ก็ผ่านไปแล้ว ไม่ตาย เกือบตายโยม เกือบตาย แต่ไม่ตายออกธุดงค์ปีนั้นก็เป็นมาเลเรียกินจน หลายอย่าง แต่ไม่ตาย จะมีอายุถึง7รอบ84ปี อาตมาคุณไพศาลบอกว่าจะตายอายุ84ปี ก็ดูต่อไป ชาตินี้จะหลุดพ้น จาก วัฏสงสารไป 60% อยู่ที่ลูกศิษย์รบกวน ถ้าลูกศิษย์รบกวนเยอะ ถ้าลูกศิษย์มาตัดรอนเวลาอาตมาเนี่ยอาตมาไปไม่ได้โยมเลยหมดอิสรภาพ เนาะ แล้วก็ ชาติสุดท้ายจะเป็นพระแล้วก็จะสำเร็จ หมดเชื้อเกิดไป ยศบดีผู้บันทึกวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2529 เวลา 20.00 ถึง 22.00 น.ณ วัดสันปยางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน